เมื่อสาวเชียร์ลีดเดอร์ถูกพ่อแม่ส่งตัวไปศูนย์บำบัดเพราะไม่อยากให้เธอนั้นเป็นเลสเบี้ยน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า But I am Cheerleader เรื่องราวของนางเอกสาวอย่างเมแกน ที่ถูกพ่อแม่ส่งตัวเข้าไปในบ้านปรับนิสัย เพื่อหวังว่าเธอนั้นจะเลิกเป็นเลสเบี้ยนกลับมาชอบผู้ชาย สปอยหนังเรื่องนี้ไม่มีเจตนาเหยียดเพศแต่ใดๆ ลองดูให้จบแล้วคุณจะพบว่าหนังให้ข้อคิดดีๆมากมาย ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับสาวๆเชียร์ลีดเดอร์ที่กำลังซ้อมเต้นกันอย่างขะมักเขม้นและสู้ตาย หลังจากซ้อมเสร็จหัวหน้าทีมก็บอกว่าอย่าลืมไปซักเสื้อ พรุ่งนี้รถบัสจะมารับเจ็ดโมงครึ่งเราจะไปเข้าแคมป์เก็บตัว หลังจากนั้นเมแกนก็มาพบกับแฟนหนุ่มของมันไอ้นักฟุตบอลสุดหล่อ มันก็มีอาการเศร้าสร้อยที่รู้ว่าเธอจะต้องไปเก็บตัวเข้าแคมป์ก็เลยอยากจะขอกินลิ้นให้หนำใจแล้วก็พาเธอเข้าไปในรถแต่ดูเหมือนระหว่างป้อนอาหารเมแกนจะไม่มีอารมณ์กับมันซะเลย จิตใจของเธอนั้นเฝ้าคิดถึงแต่เพื่อนๆเชียร์ลีดเดอร์ ตกเย็นวันนั้นเมแกนก็กลับมากินข้าวกับพ่อแม่ของเธอ ที่ดูเหมือนจะเป็นพวกเคร่งศาสนา และคงรับไม่ได้ถ้ามีลูกเป็นเลสเบี้ยน ข้าวของในห้องนอนรวมถึงรูปภาพที่แปะอยู่บนฝาผนัง ก็ทำให้พ่อแม่ของเธอดูเหมือนจะกังวลใจเป็นอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าน้องเมแกนเองยังจะไม่รู้ตัวเช้าวันต่อมาเมแกนก็ไปถึงที่โรงเรียน เราก็จะได้เห็นว่าในตู้ล็อกเกอร์ของเธอ เต็มไปด้วยรูปของสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำแตกต่างจากเพื่อนสนิทของเธอที่เป็นรูปหนุ่มล่ำกำแน่น หลังจากเลิกเรียนวันนั้นเธอก็นั่งรถไก่จาเลตกลับบ้าน แต่ดูเหมือนว่าวันนี้มันจะขับช้าผิดปกติ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านของเธอนั้น ได้เตรียมเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไว้รอรับเธออยู่แล้ว และแล้วน้องเมแกนก็กลับมาถึงบ้าน เธอเข้ามาในบ้านก็เห็นว่าทุกคนนั้นอยู่กันครบ รวมทั้งเพื่อนๆของเธอด้วย เธอก็งงถามว่ามีใครตายเหรือมารวมตัวกัน แต่แล้วตอนนั้นคนจากบ้านดัดนิสัยที่มีชื่อว่า Two Direction ก็มาแนะนำตัวบอกว่ามันนั้นชื่อไมค์และแล้วตอนนั้นพ่อแม่ของเธอก็บอกว่ากลัวว่าเธอนั้นจะเป็นเลสเบี้ยน ไอ้ไมค์ก็บอกว่ามันนั้นเคยเป็นเกย์แต่ตอนนี้มันเป็นอดีตเกย์ที่กลับใจ ที่บ้าน Two Direction จะช่วยปรับปรุงนิสัย ให้เธอกลับมาเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายเหมือนเดิม เมแกนก็งงถามว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่าเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยน พวกเขาก็งัดหลักฐานมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสาวๆ แม้แต่ปลอกหมอนก็มีรูปร่างคล้ายอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากจะพูด และเมแกนก็รู้ว่าเธอจะต้องถูกส่งตัวไปอยู่ที่บ้าน Two Direction และดูเหมือนเธอก็จะขัดขืนไม่ได้ ระหว่างขับรถออกไปเธอก็ได้เห็นรถของสาวๆเชียร์ลีดเดอร์ที่กำลังมุ่งหน้าไปเก็บตัวที่แคมป์กันอย่างมีความสุขและแล้วพ่อแม่ของเธอก็พาเธอมาถึงที่บ้าน Two Direction และได้พบกับอีป้ามาลีผู้ก่อตั้ง และลูกชายของอีเจที่มีชื่อว่าร็อก เมื่อพ่อแม่ส่งเธอเสร็จก็รีบจากไป ปล่อยให้ทั้งหมดเป็นหน้าที่ของอีเจมาลี จากนั้นอีเจก็มาบอกกับเมแกนว่า โปรแกรมดัดนิสัยนี้จะกินเวลาถึง สอง เดือน และขั้นตอนแรกของการบำบัดนั่นก็คือเมแกนต้องยอมรับในตัวเองก่อนว่าเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยน ตอนนั้นมาลีก็เรียกอีน้องฮิลลารีเข้ามา บอกให้พาเมแกนไปทำความรู้จักกับทุกคน เมแกนก็เข้าไปในห้องและได้พบกับสาวเปรี้ยวอย่างเกรแฮม ที่ดูเหมือนก็จะถูกส่งตัวมาบำบัดที่นี่เหมือนกัน ต่อมาเมแกนก็ได้เจอกับเพื่อนๆร่วมชายคาทุกคน ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นเหล่า แอล จี บี ที ในตอนแรกน้องเมแกนก็ยังไม่ยอมรับว่าเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยนแต่พอโดนเหล่าเพื่อนๆลุมกันพูดกรอกหูว่าคิดดีๆสิมึงมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเมแกนก็นึกได้ว่าเธอนั้นชอบคิดถึงเรือนร่างของผู้หญิงสุดท้ายเธอก็ร้องไห้ออกมาและยอมรับว่าเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยนขั้นตอนแรกของการบำบัดก็ผ่านไปพอถึงเวลาอาหารค่ำดูเหมือนว่าทุกคนจะเข้ากันได้ดีมีแต่น้องเกรแฮมคนเดียวเท่านั้นที่ดูเหมือนจะแปลกแยกวันต่อมาขั้นตอนที่สองของการบำบัดก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีเจมาลีก็ส่งให้สาวๆทุกคนได้เรียนรู้การเป็นแม่บ้านที่ดีทั้งดูดฝุ่นถูพื้นส่วนบรรดาหนุ่มๆสายตุ้งติ้งนั้นก็กำลังไปเรียนรู้การซ่อมรถจากพี่ไม้ซึ่งดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้ยืนจ้องการซ่อมรถแต่อย่างใดแต่สายตานั้นมุ่งไปที่ไข่ของไม้คนดีกิจกรรมบำบัดอื่นๆก็ได้ดำเนินต่อไปเหล่าสาวๆก็ได้ลองสวมใส่ชุดเจ้าสาวเหล่าหนุ่มตุ้งติ้งก็ได้เรียนรู้การผ่าฟืนซึ่งดูเหมือนระหว่างเรียนรู้ไปความสัมพันธ์ของเหล่าเด็กๆก็จะแอบพัฒนาต่อมาอีเจฮิลารีก็ได้แบ่งให้ทุกคนนั้นจับคู่และดูเหมือนน้องเมแกนก็จะได้คู่กับไอ้เกรแฮมหนุ่มห้าวสาวทอมบอยที่ชอบกวนส้นเติกแต่ดูเหมือนการจับคู่ระหว่างเกรแฮมนั้นมันจะไม่ราบรื่นเพราะอีสาวคนนี้แล้วมันกวนตีนซะเหลือเกินวันต่อมาเหล่าหนุ่มๆตุ้งติ้งก็ได้เห็นว่าไอ้หนุ่มร็อกมันมายืนถูด้ามไม้กวาดให้พวกเขาดูทำให้ไม้โกรธที่พวกเขานั้นออกอาการและขู่ว่าถ้าเห็นพวกมึงออกอาการซีดอูอีกแล้วล่ะก็เขาจะทำโทษด้วยการให้พวกเขานั้นดูกีฬาตลอดทั้งอาทิตย์ทางด้านสาวๆที่จับคู่กันก็มาลองเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กแต่ดูเหมือนคู่กันอย่างเมแกนกับเกแฮมนั้นก็จะทะเลาะกันอีกแล้วจนอีเด็กปลอมนั้นเยี่ยวกระเด็นไปใส่หน้าอีเจมาลีสุดสัปดาห์นั้นก็เป็นเวลาที่ผู้ปกครองของทุกๆคนนั้นจะมารวมตัวกันแต่ตอนนั้นเราก็จะได้เห็นว่าพ่อแม่ของน้องเกรแฮมดูเหมือนจะไม่เอาใจใส่เธอเอาซะเลยหลังจากนั้นเมแกนก็เกิดความสงสารในตัวของน้องเกรแฮมและเริ่มเข้าไปทำความรู้จักเธอให้มากขึ้นเมแกนก็ได้รู้ว่าที่เกรแฮมถูกส่งตัวมาที่นี่เพราะพ่อแม่เธอจับได้ว่าเธอนั้นไม่มีอะไรกับผู้หญิงหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าน้องเมแกนของเราจะเริ่มแอบชอบอีสาวเกรแฮมเข้าให้แล้วชอบขนาดคืนนั้นถึงขั้นเอาไปเก็บไปฝันสะดุ้งตื่นมาทนไม่ไหวเลยก็ต้องไปทำโทษตัวเองที่ห้องข้างๆแต่แล้วตอนนั้นเธอก็ได้เห็นว่าไอ้โดบกับเคลตันได้แอบมาจุ๊บกันจนเธอนั้นร้องตกใจเฮียไมก็เดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมแกนก็บอกว่าเธอเห็นสองคนนี้นั้นจูบกันสุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกส่งตัวไปหาอีป้ามาลีเคตันนั้นถูกขังเดี่ยวเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ส่วนวันรุ่งขึ้นทางด้านพ่อหนุ่มโดบก็ต้องถูกส่งตัวออกจากที่นี่วันต่อมาขณะที่ป้ามาลีกำลังสอนให้สาวๆทุกคนได้เรียนรู้กับหน้าที่ของผู้หญิงและครอบครัวที่สุขสันต์ระหว่างนั้นน้องเมแกนก็ได้นั่งติดกับไอ้เกรแฮมและดูเหมือนว่ามันก็จะเอามือมาลูบไล้ที่แขนเธอจนทำให้เธอนั้นรับรู้ได้ว่ามึงก็มีใจเหมือนกันหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะสนิทกันมากขึ้นแต่ก็ต้องคอยระวังสายตาของอีป้ามาลีต่อมาคืนนั้นระหว่างที่เมแกนจะเข้านอนเธอก็ได้พบว่าเหล่าเพื่อนๆของเธอนั้นได้แอบแต่งตัวและกำลังจะหนีออกไปเที่ยวเมแกนก็บอกว่าเหลือแค่สี่สัปดาห์เราจะได้ออกจากที่นี่ถ้าจับได้มีหวังโดนไล่ออกก่อนอย่างแน่นอนแต่เกรแฮมก็บอกว่าใครจะไปสนแล้ววันนี้กูอยากจะออกไปตีสุดท้ายอดใจไม่ไหวแล้วเมแกนก็เลยต้องไปกับพวกเขาด้วยและดูเหมือนว่าที่เด็กๆนั้นแอบมาเที่ยวนั้นก็จะเป็นเกย์บาร์เป็นแหล่งรวมของเหล่า แอล จี บี ที และดูเหมือนตอนนั้นก็จะมีสาวสวยคนหนึ่งมาเชิญน้องเมแกนไปเต้นด้วยแต่ดูเหมือนหลังจากที่เมแกนเห็นว่าเกรแฮมออกไปนัวเนียกับสาวคนอื่นเธอก็จะหงุดหงิดและเดินหนีออกมานอกร้านเกรแฮมก็เดินตามออกมาและดูเหมือนทั้งคู่ก็จะทะเลาะกันเมแกนก็บอกว่ามึงอยากทำอะไรก็ทำไปเลยตามใจเกรแฮมก็เลยทำตามใจแล้วก็จุ๊บปากเธอไปหนึ่งทีหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ดูดดื่มกันอยู่ที่หน้าร้านอีสาว emo ที่แอบชอบน้องเกรแฮมก็เดินออกมาเห็นภาพบาดตาบาดใจหลังจากที่พวกเด็กๆหนีเที่ยวกันเสร็จพวกเขาก็รีบกลับมาที่บ้านแอบไปนอนที่เตียงก่อนจะโดนอีป้ามารีนั้นจับได้แต่แล้วเช้าวันต่อมาขณะที่ป้ามารีกำลังทำความสะอาดห้องนอนของเหล่าสาวๆเธอก็ไปพบกับกล่องไม้ขีดที่มาจากบาร์เกย์เธอไม่รอช้ารีบเปิดการไต่สวนเพื่อหาว่าใครแอบออกไปหนีเที่ยวมาเมื่อคืนตอนแรกอีป้ามารีก็จ้องมองมาที่น้องเกแฮมแต่เธอก็โกหกว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนใจแล้วเธอเพิ่งรู้สึกว่าเธอนั้นสนใจในตัวของหนุ่มโจเอลจากอีป้าที่โกรธๆแล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นฟุ้งฟิงแสดงความยินดีกับเกแฮมที่เธอนั้นเริ่มจะเปลี่ยนใจกลับมาชอบผู้ชายแต่ดูเหมือนการไต่สวนก็จะยังไม่จบลงอีเจมารีเรียกผู้ปกครองของทุกคนมาที่นี่รวมทั้งพ่อแม่ของเมแกนที่ขู่ว่าถ้ารู้ว่าเมื่อคืนนั้นเธอนั้นแอบหนีออกไปเที่ยวพวกเขาจะตัดหางปล่อยวัดและไม่ยอมให้เธอกลับไปที่บ้านเมแกนก็เลยต้องโกหกทั้งๆที่รู้ว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนจิตใจเบื้องลึกของเธอได้เมื่อป้ามาลีหาตัวคนผิดไม่ได้ก็เลยเกณฑ์เหล่าพวกเด็กๆไปที่บ้านของเจ้าของบาร์เกย์เพื่อทำการประท้วงถือป้ายแล้วก็ตะโกนด่าต่อมาเหล่าเด็กๆก็ยังไม่หลุดเล่นละครพวกเธอพยายามเล่นละครว่าตอนนี้หันมาชอบเพศตรงข้ามแล้วจนสุดท้ายการบำบัดก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการสอบ final เหล่าหนุ่มๆที่เคยตุ้งติ้งก็ต้องผ่านบททดสอบทั้งการผ่าฟืนและการซ่อมรถไหนจะเล่นกีฬาส่วนเหล่าสาวๆก็ต้องทดสอบการเป็นแม่บ้านและดูเหมือนทุกคนก็จะสอบผ่านกันหมดยกเว้นไอ้หนุ่มน้อยอังเดคนเดียวที่ต้องสอบตกแล้วก็ถูกไล่ออกจากที่นี่ก่อนจะไปมันก็ด่าทุกคนว่าเป็นพวกโกหกขอให้โชคดีกับการหลอกตัวเองนะพวกมึงต่อมาคืนนั้นเกรแฮมกับเมแกนก็อดใจไม่ไหวออกไปนัวเนียคอเคลียร์จนสุดท้ายเช้าวันรุ่งขึ้นดูเหมือนว่าเรื่องของเมื่อคืนนั้นก็จะแดงขึ้นมาป้ามาลีก็บอกกับเมแกนว่าเธอจะถูกไล่ออกจากโปรแกรมนี้ทันทีแต่อีป้ามาลีก็มีข้อเสนอว่าเธอจะให้เมแกนอยู่ที่นี่ต่อถ้าตกลงจะคบหากับลูกชายมันไอ้บักร็อกแต่เมแกนก็ตอบปฏิเสธเพราะรู้ว่าไอ้บักร็อกมันก็เป็นเกย์ส่วนทางด้านเกแฮมนั้นก็ไม่สามารถตอบปฏิเสธได้เพราะดูเหมือนพ่อแม่ของเธอนั้นจะกดดันเธอเป็นอย่างหนักสุดท้ายเมแกนก็ต้องออกจากบ้าน True Direction เธอไม่รู้จะไปไหนและกลับบ้านก็ไม่ได้ละพ่อแม่ไม่ต้อนรับเธอก็เลยไปขออยู่อาศัยที่บ้านของเจ้าของบาร์เกย์และดูเหมือนเธอก็จะได้พบกับไอ้โดบที่นั่นที่บอกว่าตั้งแต่โดนไล่ออกจากบ้าน True Direction มาเขาก็มาอยู่ที่นี่บ้านหลังนี้ต้อนรับความหลากหลายและเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แต่ดูเหมือนตอนนี้เมแกนก็ยังเสียใจเพราะเธอนึกว่าเกรแฮมนั้นจะตามเธอมาอยู่ที่นี่ไม่นึกว่าจะกลัวพ่อแม่จนไม่กล้าเลือกเส้นทางเดินของตัวเองคืนวันนั้นเมแกนกับโดบก็ได้ออกไปที่บาร์เกย์อีกครั้งและได้ปรึกษากันว่าพวกเขานั้นจะทำยังไงกันดีและแล้ววันรุ่งขึ้นก็มาถึงพิธีจบหลักสูตรพ่อแม่ของเราเด็กๆก็ได้มาร่วมพิธีในขณะที่เราเด็กๆทุกคนกำลังจะโกหกหัวใจของตัวเองและกำลังเข้าพิธีจบหลักสูตรให้มันผ่านๆไป เมแกนกับโดก็ได้บุกมาที่งาน ในขณะที่พิธีกำลังจะจบลง เกรแฮมได้เดินออกไปรับโล่การจบหลักสูตร แต่สีหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความทุกข์เพราะว่าเธอรู้ว่าเธอนั้นกำลังหลอกหัวใจของตัวเอง สุดท้ายตอนนั้นเมแกนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นกลางงาน สวมชุดเชียร์ลีดเดอร์ตามแบบฉบับที่เธอถนัด เธอได้ร้องเพลงเชียร์ที่แต่งเองให้กับเกรแฮม ให้เธอนั้นมีความกล้าลุกขึ้นมาตามเสียงหัวใจของตัวเอง และเมแกนก็ได้บอกว่าเธอนั้นรักเกรแฮม สุดท้ายเกรแฮมก็ตัดสินใจ วิ่งหนีจากสิ่งต่างๆที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของเธอ กระโดดขึ้นหลังรถกระบะไปกับน้องเมแกน และได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอนั้นเลือกเอง ส่วนอีเจ้าของบ้านอย่างอีป้ามาลี สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าเธอนั้นไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงใครได้ และเข้าร่วมชมรมพ่อแม่ของเหล่า แอล จี บี ที เพื่อทำความเข้าใจและยอมรับเพศสภาพอื่นๆให้มากขึ้น และหนังเรื่อง But I Am Cheerleader ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของหนุ่มสาววัยรุ่น ที่กำลังอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ เรื่องราวของรสนิยมทางเพศ ในปัจจุบันนี้ก็เปิดกว้างกันมากขึ้น โดยเฉพาะในประเทศของเรา แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีอีกหลายที่ในโลกที่ยังไม่ยอมรับความหลากหลายทางเพศ หนังเรื่องนี้คงเพียงแค่ต้องการเป็นกระบอกเสียง ว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตของเราแล้ว เราก็ต้องเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ไม่ควรยอมให้สังคมหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ เอาความคาดหวังต่างๆมาโยนใส่ตัวเรา โดยไม่สนใจความรู้สึกของเราเลยแม้แต่น้อยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง But I Am Cheerleader ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดแปด คะแนน สุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่ากันดัดดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ